อ่ะโอเคครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับรายการ gzt gameza tansamai นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเดสก์ท็อปของผมนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ challenge ที่ผมจะสร้างขึ้นนะครับ คือ challenge เกี่ยวกับ วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะฮะ มันเกี่ยวข้องกันก็คือ เอ่อ เมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ย วันที่วันสิบที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ แต่ตอนนี้วันที่เจ็ดเมษาแล้ว ก็เลยมาไกลแล้วเหมือนกันนะครับ ผม จะสร้างที่ที่บอกว่าจะสร้างนี่คือ จะขอท้าสามคนคล้ายๆกับไอบักเก็ตนะฮะไอบักเก็ตบักอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่าบักเก็ตบักกิตอ่าได้หมดครับเมื่อขอท้าสามคนก็คือ คุณกะละมาเกมเมอร์นะฮะ หรือคุณปันสองคุณมุกลินแคทเกมมิ่งหรือคุณมุนิน นะฮะสาม คุณอดอนอดอนดอนเออนายทำนายทำด้วยนะฮะ อ่า ต่อไปผมท้าแล้วจะอธิบายว่า มันต้องทำยังไง ต้องเริ่มจากอะไร นะครับ เริ่มจากการที่คุณ บอกประโยค บอกประโยคจีบผู้หญิงนะครับ จีบผู้ชายผู้หญิง ไม่ว่าผู้หญิงบอกประโยคจีบผู้ชาย ผู้ชายบอกประโยคจีบผู้หญิงคล้ายๆ หรือไม่ก็บอกรักแฟนอ่ะ บอกได้ว่าจะ รักตัวนะรักยังไงอย่างนี้นะ เอาแป๊บหนึ่ง นะ อ่า อย่างงู้นอย่างนี้นะ ครับ แล้วก็สองท้าต่อสามคน ท้ากันต่อเลยสามคน คล้ายๆกับไอ้บักเก็ตนะครับ ท้าต่อสามคน ต่อไปสามเอารูป แฟนหรือคนที่แอบชอบขึ้นก็ได้ อ่า เอารูปแฟนหรือคนที่แอบชอบขึ้นนะฮะ ไม่ต้องลง YouTube ก็ได้ ไม่ต้องลง YouTube เอาลงเฟซแล้วค่อยแท็กเพื่อนอีกคนไป นะครับ แท็กเสร็จปุ๊บ มีอีกนิดนึงครับที่ผมจะอธิบาย สามารถเอาแฟนคุณมานั่งข้างๆก็ได้ และถ่ายคลิปบอกว่าจะรักอย่างงู้นอย่างนี้ได้ หรือจะเปิดกล้องตัวเองก็ได้ เปิดให้เห็นหน้าตัวเองก็ได้นะครับ ปิดหน้าปิดตาอะไรก็ได้ไม่ว่า สาม อัดเสียงก็ได้ อัดเสียงแล้วลงแล้วค่อยแท็กไปหาอีกคนหนึ่งครับ นะครับ อัดเสียง ถ้าเกิดอัดเสียงต้องแท็กเฟซของแฟนตัวเองด้วยนะฮะ โอเค แต่ถ้าเกิดไม่มีแฟนไม่เป็นไรครับ ไม่มีแฟนไม่เป็นไร เราไม่ข้อง เราไม่ขัดข้องหรือไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว นะครับ ไม่จำกัดเวลา ไม่ต้องบริจาคตังค์ แต่ที่ทำนี่เพื่อเห็นใจเกี่ยวกับคนโสดนะครับ คนอกหักที่โดนทิ้งมาร้องไห้งมงาย นะครับ อ่า ก็ทำสนุกสนุกเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก หนุกๆไป อย่าคิดมากครับ ครับ หลังจากที่อธิบายไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะบอกประโยคที่ผมจะบอกจีบผู้หญิง หรือจะบอก อะไรก็ได้ครับ บอกแล้วคนที่แอบชอบ ประโยคที่ผมจะบอกก็คือ ผมเป็นแฟนแมนยูแต่ก็ไม่ดีเท่ามียูเป็นแฟนนะครับ โอเค สามคนที่ผมบอกไปอย่าลืมทำด้วยนะครับ คุณกะละมา คุณมุกลินแคสเกมมิ่ง แล้วก็คุณดอนนายทำด้วยนะครับ ไปแล้ว